ในยุคที่โลกเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงและภัยคุกคามที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆความพร้อมทางทหารและความสามารถในการป้องกันประเทศกลายเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งยวด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เต็มไปด้วยพลวัตด้านความมั่นคงและการแข่งขันด้านยุทโธปกรณ์ ประเทศไทยในฐานะชาติที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ จึงได้ตระหนักถึงความจำเป็นในการพัฒนา และยกระดับขีดความสามารถทางอากาศของกองทัพไทยอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในก้าวที่สำคัญยิ่งของกองทัพอากาศไทย คือการจัดหาและนำเข้ายุทโธปกรณ์ขั้นสูงอย่างเครื่องบินขับไล่ Saab JAS 39 Gripen จากประเทศสวีเดนอากาศยานรบอเนกประสงค์ที่เปี่ยมไปด้วยศักยภาพความยืดหยุ่นและเทคโนโลยีทันสมัย ซึ่งถือเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งการปรับยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศไทยเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 อย่างเต็มรูปแบบ Gripen หรือที่รู้จักกันในชื่อเต็มว่า Saab JAS 39 Gripen คือเครื่องบินขับไล่แบบอเนกประสงค์สมัยใหม่จากประเทศสวีเดน ที่ได้รับการออกแบบและพัฒนาโดยบริษัทซาวีโดยคำว่า JAS มาจากตัวย่อของคำว่า ดักวงเล็บเปิดขับไล่วงเล็บปิดเรียกวงเล็บเปิดโจมตีวงเล็บปิด และ spaning วงเล็บเปิดลาดตระเวนวงเล็บปิด ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงบทบาท 3 ด้านที่ Gripen สามารถทำได้ภายในเครื่องบินลำเดียว คือขับไล่อากาศยานของข้าศึก โจมตีภาคพื้นดินและปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนทางอากาศความสามารถอันหลากหลายเหล่านี้ทำให้ Gripen ได้รับความนิยมจากหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศที่ต้องการเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพสูง แต่มีต้นทุนการปฏิบัติการต่ำกองทัพอากาศไทยได้จัดหา Gripen เข้าประจำการในปีพ.ศ. 2554 โดยเลือกใช้รุ่น JAS 39C และ JAS 39D ซึ่งเป็นรุ่นที่ปรับปรุงจากรุ่นดั้งเดิมให้สามารถเข้ากับมาตรฐานเนโตได้โดย Gripen C เป็นรุ่นที่นั่งเดี่ยวในขณะที่ Gripen D เป็นรุ่น 2 ที่นั่งเพื่อการฝึกหรือปฏิบัติการร่วมกัน การจัดหาเครื่องบิน Gripen ของไทยนั้นมาจากความต้องการที่จะทดแทนฝูงบิน F-5 ต่อ F ที่ใช้งานมานานหลายทศวรรษ และเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรบทางอากาศของประเทศให้เทียบเท่ากับประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคเครื่องบิน Gripen จำนวน 12 ลำที่กองทัพอากาศไทยได้รับประกอบด้วย Gripen C จำนวน 8 ลำ และ Gripen D จำนวน 4 ลำ ซึ่งประจำการอยู่ที่กองบิน 7 จังหวัดสุราษฎร์ธานีอันเป็นฐานทัพอากาศที่มีบทบาทสำคัญในการปกป้องพื้นที่ภาคใต้และทะเลอ่าวไทย การเลือกกองบิน 7 เป็นฐานปฏิบัติการหลักของ Gripen นั้นมาจากยุทธศาสตร์ที่ต้องการเสริมความแข็งแกร่งในภูมิภาคภาคใต้ รวมทั้งครอบคลุมแนวชายฝั่งและเส้นทางยุทธศาสตร์ทางทะเลหนึ่งในจุดแข็งของ Gripen คือการออกแบบที่เน้นความคล่องตัว ความประหยัดในการปฏิบัติการและการบำรุงรักษาที่ง่าย โดยใช้เครื่องยนต์โหม 12 ซึ่งมีพื้นฐานจากเครื่องยนต์ General Electric F 404 อันเป็นที่รู้จักในเรื่องของความทนทานและประสิทธิภาพสูงนอกจากนี้ตัวเครื่องยังมีระบบ Fly-by-wire ที่ช่วยให้การควบคุมเป็นไปอย่างแม่นยำและคล่องแคล่ว Gripen ยังมีความสามารถในการขึ้นลงบนทางหลวง หรือสนามบินชั่วคราวซึ่งเหมาะอย่างยิ่งกับภูมิประเทศและโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยด้านระบบอาวุธ Gripen สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายทั้งจรวดอากาศสู่อากาศแบบ BLST และ M-120 AMRAAM จรวดอากาศสู่พื้น F-65 มุยระเบิดนำวิถี และระบบอาวุธปล่อยนำวิถีอีกมากมายนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งปืนใหญ่อากาศมอเซอร์ BK-27 ขนาด 27 มิลลิเมตรสำหรับการรบระยะประชิด Gripen ยังสามารถใช้งานร่วมกับระบบเรดาร์-05 ต่อยพศิลเพอที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกล และติดตามได้หลายเป้าหมายพร้อมพร้อมกันสิ่งที่ทำให้การจัดหา Gripen ของไทยมีความน่าสนใจเป็นพิเศษ คือการมาพร้อมพร้อมกับระบบควบคุมและเตือนภัยล่วงหน้าหรือ ONC วงเล็บเปิด Airborne Early Warning หรือ Net Control วงเล็บปิดอย่าง Saab 340 เบอรีซึ่งเป็นเครื่องบินตรวจการที่ใช้ระบบเรดาร์บนเครื่องบิน Saab 340 MU ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายทางอากาศและทางพื้นดินได้ในระยะไกลหลายร้อยกิโลเมตร การทำงานร่วมกันระหว่าง Gripen และ LA ผ่านระบบเดทิงของสวีเดนทำให้กองทัพอากาศไทยมีขีดความสามารถในรูปแบบของ Network Centric Warfare หรือสงครามเชิงเครือข่ายอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า และมีใช้เพียงไม่กี่ประเทศในภูมิภาคประเด็นที่น่าสนใจอีกประการคือ การที่ประเทศไทยไม่เพียงแค่ซื้อเครื่องบินและอาวุธ แต่ยังได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการฝึกอบรมในหลายด้าน รวมถึงการฝึกนักบินช่างเทคนิคการบำรุงรักษา และการจัดการระบบอย่างครบวงจรความร่วมมือในลักษณะนี้สะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของกองทัพอากาศไทยที่ไม่ได้มองเพียงแค่การซื้อยุทโธปกรณ์ แต่ยังเน้นการเสริมสร้างความรู้และความสามารถในประเทศให้สามารถดูแล และพัฒนาได้ด้วยตนเองนับตั้งแต่ Gripen ได้เข้าประจำการในประเทศไทย เครื่องบินรุ่นนี้ได้มีบทบาทสำคัญในการฝึกซ้อมและปฏิบัติการจริงหลายครั้ง ทั้งในภารกิจรักษาเขตแดนทางอากาศการแสดงแสนยานุภาพในงานต่างๆ ตลอดจนการฝึกซ้อมร่วมนานาชาติ เช่นการฝึกคอบแรกวแฟคิสแทและอื่นๆ โดย Gripen ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปฏิบัติภารกิจในสภาพแวดล้อมและสภาพภูมิอากาศที่หลากหลายของประเทศไทยได้อย่างดีเยี่ยมปัจจุบัน แม้ Gripen รุ่น C ต่อ D ที่ไทยมีอยู่จะยังถือว่าทันสมัยและเพียงพอต่อการป้องกันประเทศ แต่ในอนาคตคำถามที่เกิดขึ้นคือ ไทยจะดำเนินการต่อยอดจาก Gripen C ต่อ D ไปสู่ Gripen D ต่อ F หรือไม่ Gripen D ต่อ F หรือที่เรียกกันในชื่อ Gripen Next Generation วงเล็บเปิดแองวงเล็บปิดเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Gripen ที่มีการปรับปรุงในหลายด้านเช่นการใช้เครื่องยนต์เย็น Electric F 410C ที่มีแรงขับเพิ่มขึ้น การติดตั้งเรดาร์สรอวงเล็บเปิด R4 Electronic Scanner วงเล็บปิดรุ่น S-05 ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง การเพิ่มพิสัยการบินและพิสัยในการตรวจจับเป้าหมาย รวมถึงการพัฒนาให้มีความสามารถในการต่อสู้ในสภาวะที่ศัตรูใช้การรบแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือจู่โจมด้วยอาวุธ สมัยใหม่ถึงแม้ว่าในปี พ.ศ. 2568 นี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลไทยหรือกองทัพอากาศว่าจะมีการสั่งซื้อ Gripen D ต่อ F เพิ่มเติมแต่สัญญาณบางประการก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้ในอนาคต โดยเฉพาะเมื่อเครื่องบินขับไล่รุ่นเก่าอย่าง F-16 M ต่อ B และ F-5 เริ่มเข้าสู่ช่วงปลดประจำการและจำเป็นต้องหาทดแทนด้วยเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นอีกหนึ่งปัจจัยที่สนับสนุนความเป็นไปได้ในการจัดหา Gripen ต่อคือความพร้อมของโครงสร้างพื้นฐานและบุคลากรในประเทศไทยที่เคยผ่านการฝึกและปฏิบัติการกับ Gripen ต่อดีมาแล้วทำให้การเปลี่ยนผ่านไปสู่รุ่นใหม่ไม่ใช่เรื่องยากและสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้การเลือกใช้ Gripen ต่อ F ยังถือเป็นการประหยัดงบประมาณเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่จากประเทศอื่นที่มีต้นทุนสูงกว่าในบริบทของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การมี Gripen เป็นส่วนหนึ่งของกองทัพอากาศไทยถือเป็นปัจจัยเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญเนื่องจาก Gripen มีประสิทธิภาพเทียบเท่าหรือสูงกว่าหลายรุ่นที่ประจำการอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็น F-16 SU-30 หรือแม้กระทั่ง GF-17 ด้วยเทคโนโลยีการรบที่ทันสมัย และระบบเชื่อมต่อข้อมูลที่ยอดเยี่ยม Gripen ช่วยให้ไทยสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินได้อย่างรวดเร็ว และแม่นยำนอกจากมิติทางการทหาร Gripen ยังส่งผลดีต่อมิติทางเศรษฐกิจและการต่างประเทศของไทย การซื้อเครื่องบินจากสวีเดนที่เป็นประเทศในยุโรปนอกเนโตช่วยลดการพึ่งพาจากประเทศมหาอำนาจ และเปิดโอกาสในการสร้างความร่วมมือในด้านอื่นๆอย่างเท่าเทียม เช่นการวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีการศึกษาวิศวกรรมการบินและอุตสาหกรรมซ่อมบำรุงในอนาคตกองทัพอากาศไทยยังอาจพิจารณาการเสริมฝูงบิน Gripen เพิ่มเติมรวมถึงการจัดซื้อระบบอาวุธที่รองรับกับเครื่องบินรุ่นนี้ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อาทิเช่นจรวดมิทิวซึ่งเป็นจรวดอากาศสู่อากาศระยะไกลที่มีระบบนำวิถีขั้นสูง ช่วยให้ Gripen มีความสามารถในการต่อสู้ในระยะที่ไกลกว่าคู่ต่อสู้ท้ายที่สุด Gripen ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินขับไล่แต่คือการสะท้อนถึงความเปลี่ยนแปลงของยุทธศาสตร์ทางอากาศของไทย จากเดิมที่เคยเน้นปริมาณมาสู่การเน้นคุณภาพ การเชื่อมโยงการประสานงานและการใช้ข้อมูลเป็นศูนย์กลาง การมี Gripen ทำให้กองทัพอากาศไทยก้าวเข้าสู่ยุคของสงครามเครือข่ายวงเล็บเปิด Network Centric Warfare วงเล็บปิดอย่างสมบูรณ์เครื่องบินขับไล่ Saab JAS 39 Gripen ต่อที่ประจำการในประเทศไทยในปัจจุบัน จึงไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินรบที่ทันสมัย แต่คือสัญลักษณ์ของยุทธศาสตร์ใหม่ของไทยในศตวรรษที่ 21 ที่พร้อมรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบ และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงในเวทีโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว